แป๊บนึง ไปเลยไปเลยเฮีย ไอ้เฮียวันพีชรอพวกกูได้สัตว์
วันพีช
กูเนี่ยจะไปเอาวันพีชเองเจ็ดแม่
ไปเลย
แวร์เอสเคไม่บอกกูเร็วพอเฮีย ไอ้ชอบตอนบินนะตอนมันหมุนนะมัน smooth กูกราบอะถ้า Blox Fruits ทำสวยกว่ากูรัก Blox Fruits เลยกูรัก Blox Fruits สุดๆอะไอ้เหี้ย
โอ้ยอยู่ไกลเอ้ยอยู่ไกลอยู่นะอยู่ไกลอยู่นะว่าไปอยู่ไกลนะ
ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมครับอย่าคิดมากครับพูดผมนะกูพูดแปลว่ากูเบื่อ Blox Fruits สุดๆแล้วตอนเนี้ย มัน
อ่ะลง ลงไปอยู่ไหนอะ โอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยยิงกูเลยเหรอ
ช่วยกูด้วย พวกกูโคตรอ่อนแอเลยสุด
เออกูทำ damage เยอะอยู่ไอ้เชี่ยโปไอ้กูเจอโปใต้น้ำไม่ใช่โปดิไม่ใช่มือกูนี่หว่าสองคนใช่ปะ
เนาะ
มีแค่มือกูสองคน เฮ้ยไหวอยู่นะไหวอยู่นะ
โอ้
ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่
แป๊บหนึ่ง
ไอ้เว้ยไอ้พวกนี้มันเปิดหาคีตามมาแน่เลย
ไม่มันไม่ไง เออให้มันช่วยตีเหรอพี่สองคนไม่ต้องรอดหรอก จะเดินใหม่แล้วป่ะ
เฮ้ยรอดดิกูเคยมาแล้ว
อยากได้มังกร
ทำไมวะ
ไอ้เฟกพันนั้นอยากได้จังเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยอยากได้อยากมีหำเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เชนี่
เราต้องเซ็นครับรอยเหี้ยเลย กูก็ชอบผลแสงแม่งต่อนะไอ้
น่ารักชิบหาย
เอาแล้วมันตายแล้วพี่มันตายเลยสิ กูพูดจริงเจ้าทะเลในคิงเลแม่งเป็นอะไรที่หน้าตาแม่งโคตรแบบ ไดโนเสาร์อะไอ้สัตว์เลื้อยคลานไดโนเสาร์เลย
ไอ้เหี้ย
เอามึงเชื่อป่ะแม่งหน้าตาคล้ายโมโนซอรัสเอสลัด
ไม่เถียง เชี่ยยิงทางกู
โดนไหม
โดนดิที่ครึ่งหลอด
หิวไหมหิวไหม
หิวดิ
กดอีเรียกหมอใส่สัตว์ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดิ
หิวไม่ได้ฮิตบอก ฮิต เชี่ยเอ้ย อี
โอ้ยเหี้ยแม่งคนแม่งฉีดน้ำใส่กูโอ้โหไม่ง่ายไม่ตื่นกูรู้สึกภูมิใจ
เป็นแค่ เชี่ยลูกบอล ระวังอยู่ท่าเดียวตอนเนี้ยคือลูกบอลแม่งอะ
แรงสุดละ
เออ ท่าอื่นเฉยๆนะ
ลูกบอลไม่ยิงเลยกูเลยหลบไป กูชอบผลแสงมากเลยผลแสงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูฆ่าใครไปวะไอ้สัตว์
ผลแสงอะไรสัส ไอ้ยังมึงกล้าเห็นของกูเลยเร็วอีก
เดี๋ยวนะมัน รับ ally แป๊บนึงกูรับ
หิวไหม
ally เด็กก่อนไม่ต้องกูมี80%
กูห้ามต่ำกว่า80อ่ะแล้วกูบินช้าชิบหายเลยกูเกลียดมากเลย
กู
เกลียดเอฟเฟกต์การยิงน้ำยาวเกมที่นี่
เอ้ย เอ้ยแม่
โอ้ยสัตว์โอ้โหตีสองอีก
เรียบร้อยเสร็จแล้วแน่
พี่แน็กพี่เที่ยวอยู่มังโกเกมเพย์
โมโกเกมเพย์
ผลพี่เกมเพย์ด้วยพี่เรียน สอนที่
บางอย่างที่เปลี่ยนไปบนเกาะอ๋อโอเคปกติ เฮียเลยเฮ้ยเทียหนึ่งเทียหนึ่ง
เฮียเลย เฮีย ก็แย่ว่ะ
โอ้เออไม่เป็นไรหรอกเผื่อได้ของ
โอ้โหพี่
เอ้ยโอเปะ
มึงดูที่กูได้กันเถอะสด
เฮ้ยโอเปะมันก็รีไม่ใช่เหรอ
กูขี้เกียจทำตื่นนะ
ไม่กูได้โอเปะมาแล้ว เลิฟ เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โยส
กูได้อะไรมาก็ไม่รู้อะ
คนเลิฟ
ไม่กูไม่ได้ผลเลิฟ อ๋อได้ซีคิงบัตรมา
จีคิงบัตเอ้ยกูไม่ได้อะควยเอ้ย
จะเอาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรน้องเข้าไปเลยมันใช้ที่บวกอาวุธได้
อ๋อ
กูสายอาวุธไงสายสะสมอาวุธเออต้องใช้
อยากได้มังกร <laughs> ทรมาน ทรมานจิตใจ
แล้วมันคือแม่งเมื่อกี้มันเห็นกูใช้ด้วยไงประเด็นเห็นพี่ใช้ด้วยแบบโอ้ยปวดใจเงี้ย
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยมึงกูอยากตาย
ก็กูไปตีเรือทหารได้อะ
แต่ตัวดีนะครับ แต่ตัวดีนะ
ไอ้เหี้ยกูอยากตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อืม เชียร์นะโม คิดสภาพแบบยังไงวะ แบบมีการจ้างแบบโอนเจมให้กันได้นะไอสัตว์โอ้โหเฮียกูจะเป็นทหารรับจ้างแบบเต็มตัว
โอ้โห กูเอ้ยไอ้คิงซามูไรเกิดพี่คิงซามูไรเกิดไม่ให้เจมคิงซามูไรเจม
โอ้ยเจมของกูของกูเฮ้ยกูมาแล้ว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 ไหนมันอยู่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 ไหนมึงซามูไรเหรอมึงซามูไรเหรอเอาเจมมาให้กูมึงคิงซามูไรเหรอไอ้นาง
กูตายซะ อะไรคิงซามูไรปัญญาอ่อน
เดี๋ยว มึงปัญญาอ่อนส่งเก็บมาให้กูดีกว่าเฮีย
กูตายเพราะมันทีเดียวพี่
ส่วนนี้กูไม่ตายเพราะอะไรอ๋อ
เป็นมังกรไอ้สัตว์ เออค่าดีเฟนซ์ดีเหี้ย
มังกร
มันคือสภาพมังกรแบบตี ค่าดีเฟนซ์เท่าคนดิน่าเหี้ย
ให้หีเกิน อ้าวกูฆ่าใครไปอ้าวกูเผลอฆ่าใครไปวะ
เดี๋ยวนะมึงนะพี่ ไอ้โยแบกแบก
ขอโทษได้ไหมกูมันแรงอ่ะ
ไม่ยังไงได้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้สองดาบมาเลย
กูได้ส่งดาบกูได้ส่งดาบบอกลงเลย
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกัน
ลงก่อนเลยดาบอะไรเดี๋ยวอิงก็ไปืหายกันหนีก่อนพวกกูอิงก็ไปหายก่อน
อ ม พี่หนีง่ายพี่หนีง่าย เย้ได้ดาบ legend เพิ่มอีกเล่มเลย
เอ้ยกูก็ได้อ๋อไอ้นี่ไง มูรามาสะไอ้เหี้ย
กูได้มาแล้ว
เอ้ย
ปึ๊บ
หมดแล้วไป
ไหนเดี๋ยวแล้วเหรอ
เอ้ยกูได้ผลโซพี่ผลโซ
เชี่ย เพื่อ gem ไปละดึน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 อะไรหา gem ได้กูหาหมดแล้วเนี่ย กูเจอแล้ว เกิดใกล้ๆเลย
รอกูด้วยไอ้เหี้ยแบล็คเพร์ลต้องการตัวมึง
แบ็คเพร์ล
มึงคิดว่ามีเนี่ยแมปแนวแบบแจ็คสเปโร่เข้ามาดิกูต้องเป็นเดวิดโจนนะไม่ให้เป็นกูชอบเดวิดโจน
แล้วแต่ไอ้เหี้ย
อยากเป็นเจ้าของเรือ Flying Dutchman นะมาเป็นลูกน้องกูต้องใช้ชีวิต100
โอ้
ปีนะใช่ปะที่แกพูดอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่
แกพูดอย่างนั้นนะอะไรนะ วิวเทิร์น
ไอ้แบบ
ไอ้เจ้าของเรืออะไรวิวเทิร์นเนอร์ไอ้คนกระล่อนมึงจะต้องใช้ชีวิตไปอยู่บนเรือกูชั่วกับเชื่อกัน
ไอ้แค่ เอ้ยพี่ตีแป๊บเดียวมันก็หาเบียร์นะ
พี่นายแต่กูชอบอันไหนสุดหรือว่าพี่นาย
อะไร
ไอ้คุณกิฟ
โอ้ยโอ้ยยิง ไอ้เดี๋ยวอันนี้ฮาคิไม่เกี่ยวเหรอโอ้ยเจ้ย
ไม่เกี่ยวดิพี่หิวไม่หิว
เออเหี้ยแม่งยิงกูลูกขนุนเลยสัตว์
ใกล้ๆกูแค่ตรงนี้พอแค่นั้น
ไอ้เหี้ยแม่งยิงลูกขนุนเลยสัตว์
โดนกู
อ้าโดนเหรอ
เปล่าไอ้เหี้ยบอกมาโดนกู
ไอ้สัตว์นิดเดียวโดนนิดเดียว
ไอ้เหี้ยบอกโดน
ดูนี่ดูนี่เอ้ยแอร์คัตเตอร์
โอ้ย เขียนชื่อไอ้นั่นน่ะผลทองสุดละห้ามทายผลทอง
อุดรธานีเมืองทองธานี
ไอ้เหี้ยคนไทยทำอ่ะการันตีเลยไอ้สัตว์ชื่อหน้า เยอะนะ
โอ้ยยิงกูเป็นพลุเลยลูกขนุนเลยยัดแม่ หมอ medic
แป๊บครูดาวอยู่
medic
ไอ้หมอครูดาวอยู่เหี้ย
ไอ้ยมึงอยู่ตรงไหนกูเนี่ยเฮ้ย
อากาศ
I need healing
ชอบห่าจังเหรอ
แล้วมึงมาบังลำเสงกู ไอ้สัส damage ก็ทำไม damage กูขาดขาดหายหายเมื่อกี้ แอร์คัตเตอร์นี่ air cutter สัส
ชื่อท่ามันจังไรมากอะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยไฟใคร
กูนี่แม่ง
อ้าวกูฆ่าใครไปเยอะเนี่ยกูฆ่าใครไปแล้ว
ไอ้ควาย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 ตายอีกแล้วมึง
โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง Furnish Man มันไม่ได้ gem ไม่ได้ gem
ไม่มึงต้องไปเก็บกล่องเลย
กูไม่มี bubble
กูมีบับเบิ้ล
กูไม่มี bubble
แล้วเรือมันจมได้น่าเกลียดมากเลย
ไม่
เอ้ยกูติดเรือกูติดเรือกูติดเรือพวกมึง
ไอ้กู ไอ้กูติดเรือ เชื่อ เปิด
ไอ้นี่กล่องเจียแล้วเนี่ย
ที่หนึ่ง
โอ้ ตอนนั้นกูกล่องอันไหน tier สูงสุดวะ
เจสาม
กูได้ผลแวนอมมาวะ
เฮ้ย กูหยิบไม่ได้
มึงแค่ลงไปเดินชนๆก็ได้ป่าวะ
เลือดกูเหลือ5โอเค ชน
ชน
ชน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 
พวกกูไม่อนาถวะ อนาถ
ชน
สุดๆอะไอ้เหี้ย
ไอ้ ชนชนจนตาย
น่าเกลียดอะ
ชนจนตาย
สุดๆ
โอ้ยใจเซิร์ฟด้วยไปแล้วใจเซิร์ฟ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เซิร์ฟเนี่ยมันไม่เหลืออะไรให้แล้วนี่เฮ้ย กูได้ห้องเฮ้ยกูได้ผ้าปิดตามาเฮ้ย นี่มาปิดตากูอะไรกับตันแท้จริง